สวัสดีค่ะนักศึกษา นี่จะเป็นวิดีโอตอนที่ เก้า ในเนื้อหาบทที่ สอง ของวิชาไมโคร สอง นะคะ ในวิดีโอตอนนี้นะคะ เราจะว่าด้วยเรื่องความยืดหยุ่นของอุปทานนะคะ หรือที่เราเรียกว่า elasticity of supply นะคะ ซึ่งครูจะย่อด้วย E S P นะคะ ในการศึกษาความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคา คอนเซปต์ก็จะคล้ายๆ กับการศึกษาความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาเพียงแต่นะคะ เราจะเปลี่ยนตัวแปรตามนะคะจากปริมาณอุปสงค์ เปลี่ยนเป็นปริมาณอุปทาน เพราะฉะนั้นการวัดความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาก็คือเป็นการพิจารณาว่านะคะเมื่อราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไป จะทำให้ปริมาณอุปทานเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ดังนั้นนะคะสูตรเบื้องต้นที่เราใช้ในการคำนวณค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาหรือ E S P จะเท่ากับนะคะร้อยละการเปลี่ยนแปลงของปริมาณอุปทานนะคะหารด้วยร้อยละการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า เพราะฉะนั้นสูตรเบื้องต้นที่เราใช้ในการคำนวณค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาก็คือ percentage change Q S นะคะหารด้วย percentage change P ถ้าเราตีค่า percentage change Q S percentage change ออกมานะคะตามสูตรที่เราใช้ในการคำนวณค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาข้างต้นนะคะ ท้ายที่สุดเราจะได้ค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาออกมาเป็นนะคะ delta Q S หารด้วย delta P คูณด้วย P ส่วน Q S โดยทั่วไปนะคะในการค่าในการคำนวณค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาที่เราคำนวณออกมาได้นะคะ จะมีค่าเป็นบวกเสมอ หรือมากกว่าศูนย์เสมอเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นไปตามกฎของอุปทานก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัจจัยอื่นๆคงที่ ราคากับปริมาณอุปทานนะคะ จะสัมพันธ์กันในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อปัจจัยอื่นๆคงที่ percentage change P กับ percentage change Q มันจะสัมพันธ์กันในทิศทางเดียวกัน นั่นคือถ้า percentage change P มีค่าเป็นบวก percentage change Q ก็จะมีค่าเป็นบวกด้วยเช่นกัน จึงบีบให้นะคะสองตัวแปรนี้แหละจึงบีบให้ค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาที่คำนวณออกมาได้ จะมีค่าเป็นบวกเสมอ ซึ่งสินค้าแต่ละชนิดนะคะก็จะมีค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คำถามที่ตามมาคือแล้วปัจจัยในการกำหนดค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะ ปัจจัยแรกนะคะที่เป็นตัวกำหนดค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคานะคะก็คือความสามารถของผู้ผลิตในการเปลี่ยนแปลงปริมาณผลผลิตนะคะ ถ้านะคะผู้ผลิตสามารถเปลี่ยนแปลงปริมาณผลผลิตให้สอดคล้องตามราคาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ สินค้าชนิดนั้นก็จะมีความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาที่สูง แต่ถ้าสินค้าชนิดไหนก็ตามนะคะ ที่ผู้ผลิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปริมาณผลผลิตให้สอดคล้องกับราคาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาของสินค้าชนิดนั้นก็จะมีค่าต่ำนะคะ ส่วนปัจจัยตัวที่ สอง ที่เป็นตัวกำหนดค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคานะคะ ก็คือ time period หรือว่าระยะเวลานะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าเราแบ่งระยะเวลาการผลิตออกเป็น สอง ช่วง ก็คือการผลิตในระยะสั้นกับการผลิตในระยะยาว เราจะเห็นได้ว่าการผลิตในระยะสั้นเนี่ย ผู้ผลิตจะเผชิญกับต้นทุนการผลิต สอง ชนิดก็คือ Fixed Cost กับ Variable Cost แต่การผลิตในระยะยาวผู้ผลิตนะคะเผชิญกับต้นทุนการผลิตเพียงชนิดเดียวคือ variable cost ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นะคะการผลิตที่เกิดขึ้นในระยะสั้น เมื่อผู้ผลิตเผชิญกับ fixed cost ผู้ผลิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตให้สอดคล้องกับราคาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ดังนั้นปริมาณอุปทานของผู้ผลิตจึงไม่สอดจึงไม่สามารถสนองต่อราคาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วความยืดหยุ่นของอุปทาน ต่อราคาของสินค้าในระยะสั้นจึงมีค่าต่ำกับต่ำกว่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาในระยะยาว